โอเคนะฮะ ก็สวัสดี กันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนัมเบลเกมเมอร์ วันนี้ผมจะมา รีวิวเกม คราฟ เกมชื่อว่าเกมคราฟเกม นะครับผม อันนี้ผมก็โหลดมา จากตู นะครับ มันก็เหมือนมาคราฟนั่นแหละครับ กด ขอคราฟนี้ก่อน จะสร้างบ้านตรงไหนดี ฝั่งนู้นแล้วกันนะครับ กอเอะแกะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็จะต้อง ฆ่าแกะนะครับเพื่อเอาไปทำ เที่ยง นะครับ มีชูการ์เครนด้วย โอเคนะฮะ เราจะต้องตัดไปเพื่อเอาไป ทำอะไรดี เราจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ โอเค เครื่องจะแหลกหน่อยนะคะ สร้างแถวๆนี้ละกันนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ โอเค ก็นึกว่าเสียงมันหายไปไหน เสียบหูฟังไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอสร้างบ้านก่อนนะครับ ถ้า อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้ นะ ฆ่าไก่เพื่อเอาไปทำอาหารนะครับ ไก่บอกว่า มึงอย่าฆ่าไปนะพ่อ ขอขุดทรายแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ ก็ต้องขอลาไปก่อนฮะ เงียบสนิทไปเลยนะครับ ลืมไปนะครับว่าถ่ายอยู่ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย